สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมอยู่ที่โรงเขียนป้าย โรงภาพยนตร์โคลีเซี่ยมจังหวัดพัทลุงนะครับ เป็นการเขียนป้ายโฆษณา ภาพยนตร์แต่ละเรื่องนะครับผมอยู่ที่นี่เดี๋ยวผมจะพบกับช่างเขียนนะครับ ช่างเขียนป้ายก็คือช่างเล็กสวัสดีครับช่างเล็กครับ
ครับสวัสดีครับ
กำลังเขียน ป้ายของ หนังเรื่องอิทธิฤทธิ์นางพญานาคีขาวใช่ไหมครับ
ครับ
ครับนี่เป็นชื่อของดาราแสดงนะครับ เป็นชื่อ ช่างเล็กจะเขียนป้าย ติดกับรถแห่
ครับครับ
นะครับ ติดกับรถแห่ตอนนี้การเขียนป้ายก็ไม่ต้องเขียนดารานักแสดงเขียนแต่ชื่อผู้กำกับอย่างเช่นผู้กำกับนะครับ ไปแปะ สำหรับภาพของดารานักแสดงก็จะทำเป็นโปสเตอร์ใหญ่ๆ มาแปะนะครับมาแปะไว้หรือบางเรื่องอาจจะไม่มีดาราก็ได้ นะครับไปดูกันเองว่าใครแสดงกันบ้างนะครับอย่างเช่น เขาผู้นี้ที่กำลังเขียนเป็นดาราแสดง ชื่อว่า
ครับนะครับ จินเลียน
ช่างเล็กเขียนมือซ้ายนะครับ ถนัดซ้าย สวัสดีครับช่างเล็กครับ
ครับสวัสดีครับ
เขียนป้ายมานานแค่ไหนแล้วครับ
เห็นมาหลายปีแล้วครับ
ประมาณ
ประมาณ20 กว่าปีได้เลยครับ
20 กว่าปีนะครับ
ครับ
เขียนมานาน เรียนมาจากไหนครับ
ก็ ไม่ได้เรียนมาเลยครับ ฝึกจาก โรงหนังครับ
คือจากโรงหนังด้วยใจรัก
ครับ ด้วยใจรักครับ
มาช่วยช่างที่โรงภาพยนตร์
ครับ
แล้วก็เขาใช้ทำอะไรบ้างตอนแรกๆ
ก็ใช้ ล้างแปรงแล้วก็ทาป้ายครับ
ทาป้ายคือล
ครับ
บชื่อที่เราเขียนแต่ละเรื่องออกแล้วเพื่อเขียนเรื่องใหม่ลงไปใช่ไหมครับ
ครับ
นี่เรื่องนี้ก็ อีกต่อไปก็ถูกลบนะครับเรื่องนี้จะเริ่มฉาย วันที่6 สิงหาคมนี้นะครับ ถ้าท่านชมคลิปนี้แล้วไปดูด้วยก็แล้วกันนะครับ นี่ก็ ใช้สีไม่เหมือนกันนะครับ ดาราแต่ละคนหลากสี เมื่อกี้ ช่างเล็กเขียน สีนี้นะครับ แล้วอีกคนหนึ่งก็เขียนสีนี้นะครับ ผู้กำกับ เรื่องนี้ก็มีโปสเตอร์อยู่แผ่นหนึ่งนะครับ นี่ทางบริษัทก็ทำโปสเตอร์มานะครับ อิทธิฤทธิ์ นางพญานาคีขาว นะครับ ได้ข้อมูลมาแค่นี้แล้วก็ วางแผนเขียนนะครับ มีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมบ้างไหมครับช่างเล็กครับ
อ๋อครับ ก็ช่วยบอกกันต่อๆด้วยนะครับว่า ถ้าท่านอยากจะมาดูหนังก็ หนังใหม่ๆก็ ที่โคลีเซียมนะครับ
ครับ
อ่า
ครับก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน
ครับ
พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ